สวัสดีครับพบกับผมเมดูล่าครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวคาเฟ่หรืออะไร ก็เมื่อวันก่อนครับ จะเข้าไปเลือกซื้อของในแอปแอปหนึ่ง ก็เลือกซื้อของที่น่าสนใจครับ แล้วไปเจอชิ้นหนึ่งที่มันช่วยให้เรามีรอยสัก เออ ช่วยให้เรามีรอยสัก ก็ทีเนี้ยก็เลยกดสั่งซื้อมาดูว่ามันจะช่วยเรามีรอยสักจริงไหม มันก็เป็นเหมือน tattoo ครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหม เพราะอันนี้ไม่ใช่ tattoo ที่เขาขายกันตามปกติ แต่นี่เป็นการเหมือนเพ้น เพ้นตัว ใช่ เหมือนเป็นการเพ้นตัวแต่ใช้ยางของผลไม้ชนิดหนึ่ง ในของชนเผ่าแอฟริกาชนเผ่ามายันพวกเนี้ยนะครับ ที่เขาใช้กันเพื่อทำให้เกิดรอยสัก แต่มันจะอยู่ได้ เขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ สิบห้า วัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยวันนี้ มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เขาบอกใช้ได้จริงไหม มาดูกันครับเอาเลยเรามาแกะกันก่อนเลยโอ้เห็นเขาว่าอยู่ได้สิบห้าวัน วันนี้เพิ่งได้ของเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะที่เขาส่งมามีอะไรบ้าง นี่ครับ ที่เขาส่งมาก็ โอ้โห ลายเยอะมาก ให้ลายแบบมาเยอะมาก กล่องนี้ทิ้งไป เรามาดูสินค้าของเรา เรามาดูให้มาเยอะมากอะแต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง นี่ครับของที่เราได้มา แกะตรงไหนวะ อ๋อ นี่ ผมแกะให้ดู นี่ น่าจะเป็นตัวน้ำผลไม้ที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายกันก่อน อันนี้ ไม่แน่ใจภาษาจีนทั้งนั้นเลย
Nope.
ทิ้งไป เรามาดูลายกันดีกว่า
Okay.
โอ้โหแสง โหลายมีเยอะมาก เยอะจริงๆ โห นี่ลายที่จะต้องเพ้นในตัว เดี๋ยวผมลอง โอ้โห อ๋อ ตรงกลางมัน อืม คือขาวๆเนี่ยครับ มันจะเจาะมาแล้ว สีดำๆนี่ก็คือ เป็นส่วนที่เราจะไม่ให้โดน มันก็จะทำให้เกิดลวดลายขึ้นมา
Okay.
โอ้ อันนี้น่าสนใจ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง โอเค นี่ โหลายเยอะว่ะ ลายเยอะ เยอะจริงๆ โอ้ยมีลายใหญ่ๆด้วยนะ อันนี้ ดูใหญ่มาก โอ้โห นี่น่าจะรอบแขนเลยอ่ะ อันเนี้ย หมดแล้วครับ หมดแล้ว มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบ เดี๋ยวผมเลือกสักลายนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ๋อ เดี๋ยว นี่ เรามาดูนี่ของเขากัน อะไรวะ หืม แอลกอฮอล์ อ๋อ นี่ น่าจะเหมือนมีผ้าอยู่ข้างในครับ ผ้าที่นับแอลกอฮอล์อยู่ โอเค นี้ cotton bud ผมก็ไม่ได้รู้วิธีใช้มา ผมก็ไม่ได้รู้วิธีใช้มาด้วย อันนี้ เป็นเหมือนผ้านะ ผ้าอยู่ข้างใน และอันนี้ทิ้งไป โอ้ทำไมหลอดมันเล็กจังวะ นี่ หลอดแค่นี้เลย หลอดเล็กนิดเดียวแล้วให้ลายมาตั้งเยอะปะโถ สิบ มิลลิลิตร สิบ มิลลิลิตร แล้วมึงเอ้าให้ลายมาโอ้โหหกแผ่นไอ้เหี้ยนี่ลายเดียวก็หมดแล้ว โอ้ นึกว่าจะใหญ่ปะโถ โอ้โห เราให้ลายมาตั้งเยอะโอเป็นไหนเนี่ยโอเค แล้วเรามาลองดูครับว่ามันใช้ได้ไหม เดี๋ยวผมวันนี้จะลองเลยแล้วกัน จะเอาเป็น ลาย ลายนี่ชีพจร
Okay.
ชีพจรต้องฝั่งไหนนี่ชีพจร เอาเป็นแนวนี้เลย เอาสัก แถวแถวนี้ไหมแถวแถวนี้อ่า สักแถวแถวนี้แล้วกันโอเค ขั้นตอนแรกเขาว่า อ๋อนี่ครับผมลองแกะดูแล้วอันนี้ก็คือ ถุงมือ อ๋อ สองมือด้วย ให้มาสองชิ้น อ๋อเป็นถุงมือโอเค ต้องต้องใส่กันนะ โอเค ใส่ถุงมือเรียบร้อย อ๋อเอาลายนี้ แกะออกมาเลย เช็ดแอลกอฮอล์ โอเคน่าจะได้แล้ว โอเคทิ้งไปแล้ว แล้วก็ นำมันนี้ อ่า เดี๋ยวรอมันแห้งก่อน อืม โอเคแนบสนิท โอเคครับตอนนี้ผมจะเลือกสองลายนี้นะครับ
Okay.
คือ น้ำยาตัวนี้ ยังขัดใจเหมือนเดิมให้ขวดเล็กชิบหาย โอเคทำได้ดีควรใส่ถุงมือนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ถนัดแล้วก็ใช้มือเดียวด้วย ก็เลย จะขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะครับ โอเค
Okay.
เดี๋ยวเอานี่ก่อน รูป ไม่รู้รูปอะไรเรียกฮาร์ซันก็แล้วกัน
อืม มาแล้วมาแล้ว อ๋อมันเหมือน มันเป็นก้อนเป็นก้อน โอเค มันจะรู้สึกยิบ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 เล็กๆน้อยๆนะครับแป๊บนึง คนใส่ถุงมือนะครับย้ำอีกทีคนใส่ถุงมือ คนใส่ถุงมือนะครับย้ำอีกรอบนึง ผมไม่ใส่แล้วผมไม่ถนัดครับ โอเคตอนนี้มันเต็มแล้วครับ เต็มไปหนึ่งลูก
รู้สึกคันๆนิดๆครับ เออแล้วก็ข้อควรระวังนะครับก็คือถ้า หลังจากใช้ไปเนี่ยมีอาการแพ้ หรือเป็นผื่นอะไรเนี่ยควรหยุดใช้นะครับแล้วก็ควรไปหา แพทย์ผิวหนังโดยทันทีนะครับ
Okay.
โอเคเรามาลายต่อมากันดีกว่า โอเค หมดขวดก็ลายนี้แหละ
เขาบอกให้หนาๆเลย หนาๆเหมือนตอนเราเพ้นนะครับ ถ้าตอนเราเพ้นตัวเนี่ย ถ้าเขายิ่งหนามันก็ยิ่งดีเวลามันแห้งเนี่ยก็เส้นจะคมชัดมากขึ้น โอเค
แล้วเขาว่าให้ใช้อันนี้ครับ cotton bud เกลี่ย เกลี่ยให้ทั่วครับ แต่ว่าผมไม่ต้องเกลี่ยนะ สักนิดแล้วกันอุตส่าห์ให้มา เกลี่ยให้ฟองอากาศครับมันออก ในกล้องน่าจะไม่เห็นนะครับเมื่อมันมีฟองอากาศอยู่ เอาฟองอากาศเนี่ยออกให้หมดครับ โอเค อันนี้ผมว่าน่ามันน่าจะไม่ไม่ติดอ่ะ โอเคครับ อีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูนะครับ หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันโอเคไปก่อน ครับตอนนี้ก็จะดูได้ว่ามันแห้งแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เห็นว่าผมรอมาหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็เริ่มแห้งแล้วไม่โฟกัสโอเคนี่ มันแห้งแล้วนี่แห้งสนิทมาก ส่วนอันนี้ยังมีที่แห้งไม่สนิทอยู่นิดนึง แต่โดยรวมก็แห้งแล้วรอมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก็จะได้ประมาณนี้หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ เริ่มอันนี้ก่อนเลย โอ้โห มันอันอันนี้มันเกินรอยไปอ่ะ มันเกินรอยไปครับ อันนี้ โอ้โห ก็จะเห็นว่ามันเหมือนมันแห้งแล้วมันก็เป็นยังไงอ่ะ แห้งแล้วเหมือนเป็นกาวติดอยู่อะครับ รูปแบบเหมือนกาวนะ นี่รูปเหมือนกาวเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะขึ้นลายไหม โอเค มาต่อที่อันนี้เลย นะครับ เวลาก็ชั่วโมงเดียวเท่าๆกัน โอเค ทิ้งไปแล้ว ก็เหมือนนะครับ เหมือนมีกาวอยู่ ผมไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้มันจะได้ผลไหม เดี๋ยวเรามาแกะ อันนี้ออกอะที่มันเป็นเหมือนกาวอยู่ ก็เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงกลับมาดูกันนะครับ ไป ครับ อันนี้ก็ อาจจะเห็นรอยบ้างแล้วนะครับ นี่ก็คือผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นนิดนึง แต่ถ้าด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ อาจจะเห็นอยู่ จะสังเกตว่าที่ข้อมือนะครับ มันจะชัดมาก เพราะมันเริ่มชัดแล้วที่ข้อมือ เพราะ ที่ข้อมือเนี่ย ทาไปหนาพอสมควรนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่า สิบสองชั่วโมงจะเป็นยังไง ดูครับ นี่ครับ นี่เป็นวันที่สองนะครับ ของการใช้น้ำยาเทคทู ก็จะเห็นนะครับว่ารายแรกเนี่ย วันแรกเนี่ยมันไม่สวยเลย ผมก็เลยหลังอาบน้ำนะครับ ผมก็เลยใช้ผ้าเช็ดตัวนะครับ ถูไปบริเวณที่มีรอยเทคทูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามัน ออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แต่ส่วนที่ยังติดชัดอยู่เนี่ยก็คือโดนน้ำยาไปเต็มๆนะครับ หรืออยู่ใน ร่องของสติกเกอร์เองครับ และนี่คือลายที่สองของวันที่สองนะครับ ก็คือไม่ได้ถูอะไรมาก ก็แค่อาบน้ำปกตินะครับ และจะเห็นได้ว่าถ้าถูอะไรมันก็ออก แต่ถ้าปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับ โดยให้ร่างกายขับสารพิษออกมาเองเนี่ย ก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับ ครับนี่ความแตกต่างครับ
Okay.
วันที่สอง หลังอาบน้ำก็ใช้ผ้าเช็ดตัวครับ ถูเบาๆมันก็ออกแล้วครับ ครับ เราเจอกันวันที่สามนะครับ นะครับวันนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบสองวัน หรือสิบสามจำไม่ได้นะครับ ของการรีวิวน้ำยา ตัวนี้ครับ สรุปก็คือใช้ได้จริงนะครับและนี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับใช้ได้จริงประมาณอยู่ได้ประมาณไม่ถึงสิบห้าครับอยู่ได้ประมาณสิบสองวันครับของน้ำยาตัวนี้และก็ผมก็เห็นในร้านค้า
Okay.
Lazada และก็ นอกจากนี้ก็ยังมีขวดที่ใหญ่กว่านี้ด้วย ขวดแบบ สามสิบ มิลลิลิตร เลยก็ขวดใหญ่ๆเลยใครอยากจะหาซื้อเขียนว่าคนไปว่าน้ำยาเทคทูเนี่ยครับใครสนใจ สั่งได้ครับที่ ร้านค้า Shopee Lazada ก็มีนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีของยี่ห้ออื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็มาลองให้ดูกันเลยถ้าว่างๆ ก็จะเห็นว่า ในกล้องมันไม่เห็นนะครับ นี่ครับในกล้องมันไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าด้วยสายตาเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ รายที่สองครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายเองนะครับนี่ครับ ดูในเงานะครับ รายที่สองมันจะมีจุด ด่างเข้มๆจุด เข้มๆอยู่นะครับ แต่รายที่หนึ่งเนี่ยผมถูออกไปแล้วนะครับก็เลยไม่เห็นก็จะประมาณนี้ครับของน้ำยา TATTOO เป็นน้ำผลไม้นะครับผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นมันก็กลิ่นเดียวกับกาวยูฮูสีเหลืองๆนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ แล้วก็แห้งแห้งช้านะครับแห้งช้าประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันถึงจะแห้งถ้าเหมือนทำในคลิปก็โปะหนาๆครับโปะหนาๆก็จะอยู่ประมาณนั้นครับนะครับใครสนใจครับเทคทูชั่วคราวก็เลือกซื้อดูครับ ครับใครสนใจก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับ จะเอายี่ห้อไหนก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดทิ้งกดกว้างให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้ ยอดซับไม่กระเตื้องเลยครับช่วงนี้ คนดูน้อยด้วย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดกดโทรว่างก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
Why didn't I know from the very